ถ้าเรามาพายเรือเราจะได้บรรยากาศแบบนี้สวยมาก สวยมากอันนี้คือเราใกล้ชิดกับซากุระมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้
どうもどうも
เดี๋ยวมาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
KinyuuD
ชื่อได้นะคะหมายว่าพวกเรากำลังนั่งเรือกันอยู่นั่นเองนะคะที่นี่นี่คือโตเกียวและที่นี่มีชื่อว่า
千鳥ヶ淵。
ชิโดริกาฟูจินั่นเองนะคะทุกคนสามารถที่จะมานั่งเรือพายเรือแบบนี้ดูซากุระได้ที่นี่เป็นหนึ่งจุดที่ดูซากุระที่ขึ้นชื่อมากในญี่ปุ่นนั่นเองนอกจากดังในโตเกียวแล้วดังระดับ top ในญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวเพราะว่าซ้ายขวาเนี่ยเป็นซากุระทั้งหมดแล้วซากุระเยอะมากๆที่นี่สวยมากเห็นไหม
ね、สวยมาก ね。
สวยมากเดินทางมาได้ง่ายมากทุกคนโอเคแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนเลยดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมิจิพายเรือเป็นแบบนี้ นี่อันนี้นี่คือเราพายเองนะแต่ว่า ถ้าใครพายแบบนี้ไม่ได้นี่มีแบบนี้ด้วยมีแบบเรือเป็ดอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าใครแบบมีเด็กๆมาด้วยนะ ก็สามารถพายแบบนี้ก็ได้ง่ายๆเลย น่ารักไหม ใครกลัวเฮ้ยจะน่ากลัวหรือเปล่าจะตกเรือหรือเปล่าจะชูชีพให้นั่นเองมีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นั่นเองนะคะอยากจะบอกว่าที่นี่สวยมากแล้วดูเห็นไหมรอบๆตัวกิ๊กมีแต่ซากุระ ซากุระที่นี่เยอะมากทุกคนสวยมากจริงๆตอนนี้เนี่ยสักประมาณ 70% นั่นเองนะคะถ้าแบบ 100% เลยคือตรงนี้เนี่ยเป็นซากุระหมดเลยแบบเยอะเหมือนไข่ปลาเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปพายเรือกันต่อบรรยากาศดีมาก
อากาศก็สวยมาก
สวยมากแนะนำให้มาพายเรือแบบนี้แบบการพายเรืออย่างเงี้ยดีอย่างตรงที่ว่าเราสามารถถ่ายรูปได้สวยด้วยไงเพราะว่ามันไม่มีหลังคาใช่ไหม ถือว่าดีมากทุกคน ฟินเนาะ ซ้ายขวาที่ทุกคนเห็นนี่คือซากุระหมดเลยนะคะ สวยมากจริงๆ
สวยมากจริงๆ
นี่ทุกคนเป็นยังไงสวยไหมอยากจะบอกว่าเรือนี้นะคะราคาอยู่ที่800เยนต่อ1ลำแล้วก็เราจะสามารถนั่งได้30นาทีนั่นเองก็ประมาณ240บาทถือว่าไม่แพงเลยนะกับบรรยากาศแบบนี้ แล้วตอนนี้เห็นอากาศดีแบบนี้ไม่ร้อนเลยเพราะว่าประมาณ13องศา15องศาประมาณนี้นะอากาศดีเมื่อไหร่ที่ซากุระบานนี่คืออากาศแบบเหมือนเราเปิดแอร์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยทุกคนดูดิฟินมากแต่กิ๊กแนะนำให้พายเรือแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เห็นไหมพอมันไม่มีหลังคาเวลาเราจะถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็ง่ายนั่นเองทุกคนแนะนำให้มาเลยแล้วเรือเนี่ยเขาจะเปิดกันตั้งแต่ 11 โมงเช้าก็สามารถที่แบบจะมาพายได้อะไรอย่างงี้นะ ดีมากเลยอ่ะฟินมากที่นี่ แนะนำเป็นหนึ่งที่ที่ถ้ามาโตเกียวจะต้องมากันเลยทีเดียว
でも道はชอบสุด
ทีนี้มิจิชอบที่นี่ที่สุด เพราะว่าเราจะได้แบบความเป็นส่วนตัว เพราะปกติเนี่ยถ้าซากุระเยอะๆเราไปถ่ายรูปคนก็เยอะใช่ป่ะ แต่ถ้าพายเรืออย่างเงี้ยเห็นไหม ก็มีเรือแต่แบบเราก็สามารถถ่ายรูปได้ง่ายๆ แบบรู้สึกว่า แบบมีความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยดีมาก เป็นไงมิจิอากาศดีเนาะ
気持ちいい。
อากาศดีมากทุกคน
มาก
แนะนำเลยนะที่นี่นี่คือแบบสามารถเดินทางมาง่ายๆ นั่งรถไฟมาลงที่ Kudanshita ง่ายมากแล้วก็เดินมาประมาณ 3 นาที เดินมาง่ายสามารถมองเห็นได้แน่นอน ในทุกคนถ้าเรามาพายเรือเราจะได้บรรยากาศแบบนี้สวยมาก
สวยจริง
คือมีแต่ซากุระอะไรอย่างเงี้ย อยากให้มาที่นี่นี่คือแนะนำเลยแล้วก็กิ๊กแนะนำให้มาเช้าๆ เพราะถ้ามาเช้าๆคนยังแบบไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยเราอาจที่จะต้องรอเป็นชั่วโมงนั่นเองคือแบบก็ต้องทำใจทุกคนก็อยากที่จะพายเรือนะเราก็เข้าใจอยู่นะ โอ้ยนี่อันนี้คือรอบตัวของกิ๊กบรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยเอามาให้ดู อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการแบบไหนๆก็แบบมาเที่ยวแล้ว นอกจากจะเดินดูซากุระแล้ว สามารถที่จะพายเรือดูซากุระได้ด้วย ดีมากทุกคน ไม่จีเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยอากาศดีมากเลยเนาะ
สบายสบาย ね、気持ちいい。
อากาศดีมากทุกคน ตอนนี้ซากุระบานเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยประมาณ เกือบจะสิ้นเดือนมีนานั่นเองนะ ปกติก็ประมาณสิ้นเดือนมีนาเพราะว่าปีนี้เนี่ยเร็วกว่าปกติ
ね。
ใครมาสิ้นเดือนมีนาจะได้เห็นซากุระสวยๆนั่นเอง
そうだね。死んだみんなだったら東京は見れるね、絶対。
tokyo ได้เห็นแน่นอน โอ้ตรงนี้ซากุระเยอะมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก
สวยมาก
แล้วสมมติว่าถ้าเราจะชอบตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะจอดเรือได้เลยนะ แต่ว่าเรือจะอยู่นิ่งไม่ได้เพราะว่ามีลมหน่อยใช่ไหมเรือก็จะหมุน ต้องรีบกดชัตเตอร์แล้วก็ balance เรือดี นี่ทุกคนสวยมากเลยตรงนี้ซากุระเยอะมากๆเลยอ่ะ แล้วดีมากตรงที่ว่าเราสามารถใกล้ชิดกับซากุระได้เลย แล้วก็ถ้าชอบตรงไหนก็สามารถที่จะจอดเรือได้เลยนะ เห็นไหมมีแต่ซากุระแถวเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย โรแมนติกมากเลยนะ
はい。
ใครพาแฟนมานี่คือชอบแน่นอน
赤い桜よ。
นี่ทุกคนเป็นยังไงซากุระเยอะไหม สวยมาก อันนี้คือเราใกล้ชิดกับซากุระมากเลยอ่ะ โอ้ ตรงมิจิเยอะมาก
สวยมาก
สวยมาก คือแบบดอกซากุระนี่คือเหมือนเป็นไข่ปลาเลยนะ ดอกเล็กๆๆๆๆอุ้ยกิ๊กจะเข้าไว้ในซากุระแล้ว เราต้องคอยระวังด้วยนะทุกคน
ちょっと逃げないと。
โอ้ เออ โอ้ เราต้องแบบหลบๆ นี่คือเราต้องนอนเลยเหรอ นี่แหละทุกคนแต่ทุกคนส่วนใหญ่เวลาพายเรือเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความกิ่งซากุระเนี่ย ย้อยลงมาในน้ำไง บางทีแบบท้ายเรือหัวเรือเราก็อาจจะแบบมันแกว่งได้เนาะก็แค่แบบหลบๆอะไรเท่านั้นคือเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอย่าแบบไปจับไปหักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นั่นเองนะคะแต่ดูดิ สวยมากคือตอนนี้ข้างหลังกิ๊กมีแต่ดอกซากุระแล้วอะสวยมาก ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ฟินมากแน่นอนเดี๋ยวไม่แน่เราก็อาจที่จะ พายแล้วเอ้ยสนใจไปต่อแถวใหม่พายอีกก็ทำได้เช่นเดียวกัน นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับชิโดริกาฟูจินั่นเองนะคือมาพายเรือกันแบบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดชมซากุระนั่นเองนะคะในใจกลางโตเกียวสวยมากๆโอเคก็วันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ละกันขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยบรรยากาศสวยๆมีแต่ดอกซากุระแล้วก็บรรยากาศฟินๆแบบนี้ส่วน location อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวกี้จะเขียนไว้ให้ข้างบนทั้งหมดเลยว่าสามารถเดินทางมาได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่อุตส่าห์ติดตามมาถึงตรงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายจ้าง บ๊ายบาย